ดกดกครับมะม่วงเนาะมะม่วง ขายตึก ทำยังไงถึงดกขนาดนี้เนาะครับนี่ ดกจริงๆครับ ถ้าพี่น้อง ทุกท่านอยาก ได้มะม่วงไปไว้ขายก็ติดต่อได้นะครับติดต่อได้ ตอนนี้มะม่วงตกตึกเนี่ยกำลังจะออกขายครับ แล้วก็เยอะมากครับน่าจะเป็นสิบไร่นะครับมะม่วงตกตึกนะครับ ถ้าพี่น้องอยากได้ก็ติดต่อได้ครับติดต่อได้ เดี๋ยวจะเป็น สะพานนะครับติดต่อให้นะครับ เพราะว่าเยอะจริงๆครับแล้วก็ดกด้วยครับเนาะ ข้างล่างเนี้ย ข้างล่างเป็นเป็นลูกแล้วครับแต่ว่าข้างบนเนาะยังเป็นเป็นช่อเป็นดอกอยู่นะครับ มันคงจะมีต่อไปเรื่อยๆนะครับ ในระยะ สองสาม เดือนนี้เนาะ แต่ข้างบนยังเป็นช่ออยู่เลยเนาะผมก็ โอ้มีแล้วตกใจนะเขาดูแลดีมาก ดูแลดีมากแล้วก็ น้ำปุ๋ยก็คงจะสมบูรณ์อะไรประมาณนี้ครับ โมเยอะครับเยอะเนี่ยครับเต็มต้นเลยเนาะ ทุกต้นเลยครับเนาะที่ห่อๆอยู่นะครับ สีแดงๆนะครับสีแดงเนาะ เต็มต้นเลยครับ ผมเห็นแล้วผมก็โอ้ ดีใจกับเจ้าของสวนด้วยนะครับเนี่ย ดีใจมากครับ โอ้เยอะมากแล้วก็ดกมากนะครับก็เยอะด้วยเนาะ หลายไร่ครับหลายไร่ เกษตรพอเพียงนะครับเกษตรไร่สวนผสม มัน สวนนี้ก็ปลูกทุเรียนด้วยนะครับนี่ปลูกทุเรียนด้วยมีต้นทุเรียนครับเหลืองๆนะต้นทุเรียนครับ ปลูกทุเรียน สับไปด้วยเนาะก็ ก็มะม่วง มะม่วงขายตึกนะครับ โอ้เยอะจริงๆครับเยอะจริงๆครับอยากให้พี่น้องมา มาชมมาดูนะครับที่เป็นพี่น้องที่ทำงานเกี่ยวกับเกษตรเนาะ อยากให้ทำแบบนี้จังครับ ก็ สวัสดีครับขอบคุณครับสวัสดีครับ